สวัสดีจ้าลูกอิสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอิสานพาพี่พาน้องมาทำบุญค่ะ ทำบุญ วันเข้าพรรษา และทำบุญฉลองห้าร้อย subscribe จ้าพี่น้อง แล้วก็ทำบุญทำบุญวันเกิดสามีด้วยจ้า สามีเกิดวันนี้จ้าวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง มาทำบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่รองเท้า
ยังไม่ได้พักเลย
ไม่ได้เลยนะของ ไม่เป็นไร ใส่แล้วใส่
เลือกเลย
ไปรอเป็นเพื่อน
รอ
รอ
ที่ท่านถ่ายเมื่อกี้
ที่เรา ถ่ายรวมเลยอะ ใช่
ใช่รอเดี๋ยวหลวงพี่มา
เขาไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ เขาถ่าย
ถ่ายท่านถ่ายให้ท่านบอก
ต้องถามพี่เสื้อแดงนะพี่เสื้อแดงนะ แต่ว่าเขาไม่อยู่ต้องรอเขาวนเวียนมา อ๋อ ทำบุญ คืออะไร เขาทำบุญ
แก้
ควาย
ดูมันไม่อยู่
แก เดี๋ยวแม่เปิดรถ
เอาของอ่ะ
เอาไว้นี่ก็ได้ ของแผ่นจิ๋วแล้ว
ลูกจ๋าเดี๋ยวแม่กลับมาวันนี้รอนะหนูหนูได้แม่ เมื่อกี้เมื่อกี้น้ำน้ำน้ำอบเมื่อกี้ อยู่ไหนอะลูก น้ำอบอยู่ไหนอะคะ ใครถือ
น้ำอบบริจาคมาแล้วแม่
จากตรงไหน
บริจาคที่
บริจาคตรงนี้เหรอ
ไหว้พระขอศีลขอพรเอาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันดีจ้าพี่น้องพาพี่พาน้องมาทำบุญจ้า ทำบุญเข้าพรรษาทำบุญฉลองห้าร้อยซับตะไคร้จ้า แล้วก็ทำบุญวันเกิดสามีจ้า ทำบุญวัดบางนานอกเด้อจ้าพี่น้อง คนบ่ค่อยมีหรอกจ้ะพี่น้องคนหน่อยจ้ะ เบิ่งบรรยากาศรอบวัดบางนานอกจ้ะพี่น้อง ลูกอีสานก็สิมาทำบุญถวายสังฆทานนำเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาทำบุญนำกันจ้า ตอนถวายของลูกอีสานสิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้า เพราะว่าลูกอีสานบ่ได้เอาขากล้องมาจ้าพี่น้อง ลืมขากล้อง เดี๋ยวเรามาทำบุญถวายสังฆทานด้วยกันจ้าพี่น้อง มารับศีลรับพรมาเอาบุญนำกันจ้า คนบ่มีเด้อจ้าพี่น้องคนหน่อยจ้ะ ลูกอีสานนั่งรอ นั่งรอถวายสังฆทานจ้ะ
ยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน ต้นเทียน กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อความสุข ครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุและขอ
ไหว้เจ้าแม่กวนอิมจ้าพี่น้อง ลูกอีสานก็ได้ถวายสังฆทานเรียบร้อยเลยจ้า บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าลูกอีสานบ่ได้เอาขากล้องมาจ้า ไหว้กรมพ่อหลวงชุมพรค่ะพี่น้อง ไหว้ขอศีลขอพรเอาจ้า ไหว้ขอพร เทพทันใจจ้าพี่น้อง วันนี้ลูกอีสานพาพี่พาน้องมาทำบุญฉลองห้าร้อยซับตะไคร้เนาะจ้า ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ลูกอีสานขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า ไหว้ขอพรเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าจ้า ไหว้ขอพรพระเจ้าตากสิน ไหว้ขอพร พระนเรศวรมหาราชจ้า และพระพี่นางสุพรรณกัลยาจ้าพี่น้อง ขอศีลขอพรเอาเด้อจ้า ทำบุญเลี้ยงนกให้อาหารปลาจ้าพี่น้อง ซื้อขนมปังมาให้ให้ปลาให้นกจ้า แม่น้ำเจ้าพระยาจ้าพี่น้อง คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ซ้ำนี่เนาะจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานกาญจนบุรีแหน่เด้อจ้า ลูกอีสานขอขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจลูกอีสานกาญจนบุรี คลิปนี้ลูกอีสานพาพี่พาน้องมาทำบุญจ้า ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเด้อจ้า พี่น้องร่ำๆรวยๆเฮงๆค่ะ ทำมาหากินขึ้นสุขภาพแข็งแรงจ้าพี่น้อง คลิปนี้ลูกอีสานไว้ซ้ำนี่ละจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ